สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับช่องการินบ้านสวยอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมบ้านสไตล์อะไรนะครับพี่หมูหลังนี้
อ๋อบ้านหลังนี้นะคะ สไตล์นอร์ดิกมินิมอลค่ะ ตัวนี้เราจะเน้นออกแบบเรียบง่ายนะคะ
อ่า
เรียบง่ายสบายๆ แล้วก็เน้นอยู่กับธรรมชาตินะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ตัวนี้จะมีสวนหย่อมอยู่หน้าบ้าน
อ่าเดี๋ยว
ซึ่งจะเข้ากับบริเวณบ้านพอดี
อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้ามาชมข้างในก่อนครับเข้ามาชมข้างในก่อนว่า วัสดุตกแต่งมีมีอะไรบ้างนะครับ หลังนี้งบประมาณงบประมาณเท่าไหร่ครับพี่หมู
อ๋อตัวนี้จะอยู่ที่หกแสนสองนะคะ
หลังนี้ หกแสนสองหมื่นบาทนะครับ
ตัวนี้ ค่ะ
อันนี้ก็ใครที่กำลังที่ที่กำลังจะมองหาอ่าเป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่ ตามทุ่งนาหรือว่าเอาไปเป็นอ่าศาลาข้างบ้านไว้นั่งเล่นร้านกาแฟอย่างนี้ก็สามารถทำได้ครับ
ค่ะ บ้านพักตากอากาศก็เหมาะนะคะตัวนี้
อ่าได้ครับได้เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ ต้องถามถามพี่จุดก่อนว่า ความความกว้างยาวนี่ครับกว้างหรือลึกนี่เท่าไหร่ครับพี่จุด
เอ่อตัวบ้านหลังนี้กว้างกว้างหกเมตรห้าสิบ
กว้างหกเมตรห้าสิบ
ยาว ยาวเจ็ดเมตร
อืมยาวเจ็ดเมตรนะครับ
ก็ประมาณสี่สิบห้าตารางเมตรโดยประมาณครับ
ครับตรงนี้ยกยกสูงเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ ยกสูงเมตรหนึ่งครับ
อ๋อยกสูงหนึ่งเมตร
ครับผม
อ่ะเว้นเดี๋ยวเข้าเข้าเข้ามาชมข้างในครับ
ไปดูข้างใน
เดี๋ยวดูดูด้านหน้าก่อนก็ได้พี่จุดอันนี้อันนี้คือวัสดุตกแต่งนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเป็นไม้เทียมครับ
สีสีส้มอ๋อตรงนี้เป็นที่เป็นสีส้มนี่คือเป็นเป็นไม้เทียมนะครับ
สีส้ม เป็นไม้เทียมไม้เทียมครับผม เคลือบสี
เป็นไม้เทียมหลัง
อ่าย้อมสีทำสีเอา
อ๋อ ตัวนี้ก็เป็น กระกระเบื้องไหมครับหรือว่า
กระเบื้องดินเผา
ไม่ อันนี้จะเป็นจะเป็นหินโชนะคะ ตัวนี้จะเป็นหินโช ซึ่งเราจะเอามาทาสีเป็นสีขาวนะคะ ตามปกติเขาก็จะเป็นสีส้มนะคะ
ปกติแล้วเป็นสีส้ม
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราดู ด้านด้านหน้ากันซะก่อนครับ ด้านข้างก็ไม่ไม่มีอะไรเนาะพี่จุดเนาะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร หน้าต่างหน้าต่างบานบาน
อาจจะมี
ค่ะ
บานเปิด
อ่าอันนี้จะเป็น
หน้าหน้าต่างตัวนี้จะเป็นบานกระทุ้งนะคะ
อ่า
จะตกแต่งแบบเป็นลายลูกฟักนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นบานตายนะคะ
ข้างล่างเป็นบาน
อ่า
เนี่ย
ตาย
อันนี้เป็นบาทฟิกนะครับตัวนี้
ค่ะ ถ้าสไตล์นอร์ดิกจะจะ รูปแบบแบบนี้จะสวยงาม มันจะเข้ากันพอดีค่ะ
อันนี้เรายกไม่ยกก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่าเราปกติเราต้องยก
ก็ ถ้าจะให้สวยก็ก็ยกประมาณเมตรหนึ่งอะครับ บันไดห้าขั้น
อืม ไหนห้าขั้นอ่ะเดี๋ยวเว้นอันนี้พี่จุดแกตกแต่งเรียบร้อยแล้วครับพี่จุดพี่หมูครับ
ครับผม
ค่ะ
นี่ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะจะมีสวนหย่อมด้วย สวนหย่อมเล็กๆ น่ารัก
ครับกระเบื้องอันนี้เป็นเป็นกระเบื้องนะครับพี่จุดหรือว่า
พอเรามองมาปุ๊บจะสวย
เป็นกระเบื้องยางหรืออะไรครับ
เป็นของตาตาเพชร
อ๋อเป็นกระเบื้อง
กระเบื้องกระเบื้องซิปอ่ากระเบื้องอ่าคอนกรีตครับของตาเพชร ครับผม
โอเคครับเดี๋ยว
สีเทาพยับหมอกตัวนี้ เทาพยับหมอก
อืม สียอดนิยมครับ
ครับผม
อันนี้บันไดห้าขั้นนะครับเดี๋ยว
ครับบันไดบันไดไม้โครงเหล็ก
ครับเดี๋ยวเราขึ้นมาชมข้างบนครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้เดินขึ้นมาเราจะเจอกับอ่าเป็นที่นั่งเล่นเหมือนระเบียงนะครับ
เป็นระเบียงครับผม
ค่ะ
จากเริ่มเริ่มจากขนาดห้องก่อนเลยครับพี่จุดระเบียงตรงนี้กว้างยาวเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามประมาณสามคูณสามครึ่งครับโดยประมาณครับผม
สามคูณสามจุดห้านะคะตัวนี้
ครับผม
อ่าพื้นนี้คือเป็นพื้นไม้
เป็นไม้เทียม
อ๋อเป็นพื้นไม้ครับ
ครับผมทาสีทาสีทาสีอ่าสำหรับพื้นไม้ไม้เทียมโดยเฉพาะครับ
พื้นไม้ อ๋อ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นม้า
เป็นม้านั่ง
ม้านั่งครับมี
ค่ะ
ม้านั่งสีขาว
นี่มีม้านั่ง
มานั่งเราจะทาสีขาวนะคะ
ก็เป็นไม้เทียมเหมือนกันครับ
อืม
วัสดุเป็นไม้เทียมโครงโครงเป็นโครงเหล็ก
ก็ มีราวกันตก
ครับผม
อ่า
ราวเหล็ก
อ่ามีราวกันตกครับ
ค่ะ
ส่วนผนังต่อไปเป็นเป็นเป็นประตูก็เป็นลาย
กระจก
อ่าเป็นลายอะไรนะลายลูกฟักเหมือนกันใช่ไหมครับ
ลูกฟัก
ค่ะ
ลูกฟักแปดช่อง
ค่ะ
อืม
ตัวนี้จะเป็น
มือจับสเตนเลสบาสไลด์รางเลื่อนบนครับ
บานสไลด์นะคะ ค่ะ
รางเลื่อนบน
ตัวนี้เป็นบานสไลด์
ครับส่วนผนังตัวนี้ก็ตกแต่งเป็นเป็นอะไรครับพี่จุดเป็น
กระเบื้องกระเบื้องเคลือบอ่าอ่ากระเบื้องดินเผาเหมือนกันครับ
เบื้องดินเผาเหมือนกัน
ทำทำเป็นลายอิฐครับผม
อืมเป็นไอเดีย
ทาทาสีแล้วก็เคลือบเคลือบด้วยอ่ารู้สึกจะ ทีโอเอ
น้ำยาเคลือบตัวนี้ เอ ร้อยนะคะตัวนี้
ร้อยที โอ เอ ร้อย
นี่ไอเดียพี่หมูโทรปรึกษาได้นะครับโทรปรึกษาได้
ค่ะตัวนี้ไอไอเดียหมูเองค่ะใครสนใจหรือว่าสงสัยอะไร
เดี๋ยว อนาคต
inbox มาถามได้ค่ะ
อนาคตว่าจะทำหาภาพสวยๆมาวางตรงนี้ครับเดี๋ยวกำลังกำลังเลือกเลือกอยู่เลือกภาพอยู่ว่าจะเป็น
โอ้เป็นป้าย เป็นเป็นป้ายเป็น อ่าเป็นบ้านเลขที่หรือเป็นอะไรสักอย่างอ๋อ
เป็นกรอบรูปประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
ส่วนลายฝ้าครับทีนี้ฝ้าของเรานี่อันนี้คือได้ยินว่าเป็นไอเดียของของพี่หมูพี่หมูแก <laughs> ออกแบบเองครับ
คือ เราเราไม่รู้ว่าจะจะทำแบบไหนซึ่งจะให้มัน match กับตัวนี้ถ้าจะฉาบเรียบโดยตรงมันก็จะแบบไม่มี
ครับ
เพ้น
มิติ
มันจะเพ้นเกิน
ค่ะเราก็เลยเอาตัวนี้ให้มันดูแบบมีมิตินิดนึง
ครับ อ๋อ อ๋อข้างบนเป็นเป็นอ่าเป็น
หลังคาเมทัลชีท
หลังคาเมทัลชีทก็เลย
ค่ะ
ส่วนส่วนนี้เป็นเมทัลชีท
อ๋อเราก็เลย drop ฝ้าไม่ได้ได้ไม่เยอะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อ๋อมันเป็นอีกอีกหนึ่งไอเดียครับอ่าตัวนี้ตัวนี้เอาไปใช้ได้ครับถ้าเป็นอ่า
ใช่ ค่ะ
เมื่อ
เป็นเมทัลชีท
เมื่อเราดอกไม่ได้เราก็ทำหย่อนลงมานิดนึง
อ๋อ
ให้เป็นลวดลาย
ครับครับ วันนี้เป็นเป็น
ครับ
การตกแต่งครับแต่สังเกตดูพี่จุดแกไม่ได้ใช้บัวครับตรงนี้แกเป็น
อ๋อ
เป็นกระเบื้องนะครับครับ
กระเบื้อง บัวบัวปกติมันจะเป็นบัว
แล้ว
พี วี ซี เนาะ
ครับ
ใช่
ทีนี้เราเราใช้กระเบื้องติดเลย
ใช่เราจะเน้นเรียบง่ายค่ะ
ครับ อ่าเดี๋ยว
อย่างที่บอกตามตามไอ้นี่ก็คือนอร์ดิกก็คือจะเน้นเรียบง่าย
ครับผม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเข้าชมข้างในนิดนึงค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
มี
ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องกระเบื้องพื้นจะเป็นกระเบื้องลายไม้นะคะ
มีจักรยาน
อื กระเบื้องหกสิบคูณหกสิบนะครับ
หกสิบคูณหกสิบลายไม้
ตัวนี้เป็นพื้นเทนะครับพี่จุดไม่ไม่เด้งนะครับ ตัวนี้
โครงที่จริงน่ะคานเป็นเหล็กคานเป็นเหล็ก ทีนี้ก็วางแผ่นพื้นแผ่นพื้นสำเร็จรูป แล้วก็เทท็อปปิ้งแล้วก็ปูกระเบื้องธรรมดา
อ๋อ ไปโอเว่นเชิญด้านในทีนี้เรา ห้องไม่เล็กนะครับเนี่ยกว้างเลยครับเป็นห้องทำงานหรือว่าเป็นร้านกาแฟนี้ได้ครับ อันนี้ กว้างยาวเท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณ สามจุดห้า คูณประมาณสามคูณเจ็ดตัวนี้
สามคูณเจ็ด
ประมาณสามคูณเจ็ด
ค่ะ
สามคูณเจ็ด
ประมาณโดยประมาณ
นั่งทำงานได้ครับเป็นร้านกาแฟเล็กๆก็ได้ครับตัวนี้เหมาะเหมือนกันครับ
ค่ะ
ส่วนหลังคาฝ้าด้านบน ตัวนี้
ก็เอียงไปตาม slope ของหลังคาครับผม
ปก
เป็นเป็นไม้เทียม เป็นไม้เทียมเหมือนกันเราเราเราจะเน้นไม้เทียมเพราะว่า มันจะได้ทนทานหน่อย ไม่ทนปลวกปลวกไม่กินครับตัวนี้
อ๋อ
ครับผม
ปกติหลังคาจะจะต่อเนื่องกันไหมครับพี่จุดหรือว่า
หลังคามันเป็นต่อเนื่องแต่ว่า
ต่อเนื่องแต่เรา
ไอ้
ทำฝ้า
อันนี้ทำฝ้าก็กะ กะไว้ว่าจะเป็นห้องทำงานตรงนี้ ก็ก็เลยว่าจะตั้งโต๊ะทำงานตรงนี้หน่อย
อ๋อ อันนี้ก็ฝ้าก็
ตรง ฝ้าหลุมธรรมดา
ออกแบบ ลวดลายเองเป็นหลุมเป็นสี่เหลี่ยมโคมไฟก็เลยใช้เป็นสี่เหลี่ยม
โคมโคมดาวไลท์
อ๋อเป็น
โคมโคมดาวไลท์หลอด แอล อี ดี แต่ว่าเป็นดาวไลท์กรอบมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมครับผม
ครับ ครับ
ปกติดาวไลท์ทั่วไปจะเป็นกลมๆ
อันนี้เพิ่งอันนี้เพิ่งเสร็จเลยยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ครับ
อันนี้ ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ครับเพิ่งเสร็จ
อันนี้เพิ่งเสร็จ
ยังไม่เรียบร้อยดี
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ภายภายในภายในตัวนี้พี่จุดแกไม่ได้ไม่ได้ทำห้องน้ำไว้นะครับเพราะว่า
ไม่ทำทำห้องน้ำแยกต่างหาก
แกทำ ออกมาเป็นออฟฟิศเป็นที่
เราเราจะมีห้องน้ำข้างนอกค่ะ
ที่นั่งเล่นอ๋อแกทำห้องน้ำข้างนอกหรือหรือลูกค้าอยากมีห้องน้ำภาย
เราจะมี ห้องน้ำข้างนอก
ก็ก็เพิ่มเพิ่มเติมได้ครับ
ภายใน อ่าเพิ่มจำนวนทำได้
ค่ะ
อันนี้เป็นประตูก็
ดูดู ดูหน้า ดูหน้าต่างนิดนึงค่ะหน้าต่างตัวนี้จะเป็นบานเลื่อนนะคะ ตัวนี้
ลูกกรงเหล็ก
ค่ะเราก็จะใส่เหล็กดัดเข้าไป เนี่ย safety ด้านหลัง
อืม
ตัวนี้ <laughs> เดินเป็นแอร์ยังไม่ได้ครอบ
อ่าอันนี้
ค่ะ
ยังไม่ติดแอร์
อันนี้ main แอร์
นี่ก็เป็นประตู
เดี๋ยวเข้าเข้าชมห้องข้างในนิดนึงค่ะ
เป็น นี่ประตูอันนี้เลือกลายได้นะครับประตู
รู้สึกจะเป็นตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะ เคลือบเคลือบอลูมิเนียม
อ๋อเครื่องอลูมิเนียม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม้ตัวนี้ บานนี้
นี่ลูกบิดพี่ชุดก็
อันนี้ที่จริงเป็นบานชาติภายนอกได้เลยตัวนี้เป็นอลูมิเนียม
อ๋อใช้ข้างนอกได้ใช่ไหมครับ
อลูมิเนียมลายไม้ใช่
อ๋อ ครับมาข้างในข้างในข้างในก็
สามคูณสาม
ขนาดเท่าไหร่ครับ
สามคูณสามจุดห้า
อืม
สามคูณสามจุดห้าก็กะไว้เวลาพักผ่อนนอนห้องนอนห้องนอนเล็ก
สามคูณ เย็นสบายครับห้องนี้เย็นสบายอ่าสามคูณสามจุดห้าไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ
ๆกระเบื้องก็หกสิบคูณหกสิบ
ครับ
พื้น แล้วก็วิ่งบัวกระเบื้องเหมือนกันครับ
บัวกระเบื้องครับ
ครับ
พี่จูดแกวิ่งบัวกระเบื้องครับนี่บัว
ลองแบบแปลกๆดูเพราะว่าบัวพี
แบบแปลกๆอันนี้ก็ไม่ใช่ผนังเบาใช่ไหมครับเป็น
วี ซี ทำมาเยอะแล้ว อิฐมวลเบา
เป็นอิฐผนังอิฐหมดนะครับเนี่ย
อิฐมวลเบา
ผนังอิฐนะครับเนี่ย
อืม
ส่วนฝ้าอันนี้พี่หมูแก
อ่าเรียบเรียบ
แกแกไม่ใส่ลวดลายนะครับในห้อง
อ๋อ คือฝ้าห้องนอนนะคะ หมูจะถือฮวงจุ้ยนิดนึงก็คือต้องเป็นเรียบไปนะคะ
ครับ
เพราะว่าหมูถือฮวงจุ้ยอะค่ะ เขาบอกว่าถ้าฟันทำฝ้าฉาบเรียบแล้วมันจะจะดีเป็นสิริมงคลกับเรา
อืม
เนี่ยค่ะ
อืม โอเคครับ
สำหรับห้องนอน เป็นฝ้าเรียบ
ค่ะ เฉพาะห้องนอน
อันนี้ถ้าเอาเชิญด้านนอกก่อนก็ได้ครับ อันนี้ถ้าเป็นเอ่อเดี๋ยวยืนฝั่งนี้นะอันนี้ถ้าเป็น ด้านเอ่อถ้าเป็นลักษณะอื่นแบบอื่นนี่รูปแบบอื่นนี่พี่จุดพี่หมูก็ออกแบบให้ได้ใช่ไหมครับ
ออกแบบได้ตามตามความต้องการของลูกค้าเลยครับ
ได้ได้ค่ะ
อ๋อตามสั่ง
ค่ะ
ตามสั่งได้นะครับ
ตามสั่งครับผม
แต่ตัวตัวนี้สรุปจบที่ราคาเท่าไหร่ครับ
หกสิบสองหกแสนสอง
หกแสนสอง
หกแสนสองคือได้หลังนี้เลยได้หลังนี้เลยถ้าพื้นที่เพิ่มก็
แต่ขยาย
ขยายตามหาปรับตามลูกค้า
ปรับปรับแปลนได้ตามงบประมาณครับผม
ความสูงเลือกได้ไหมครับหรือว่า
เลือกได้ครับแต่แต่ปกติก็บันไดห้าขั้นครับจะจะกำลังกำลังสวย สามขั้นห้าขั้นได้
อันนี้ยังไม่ได้พาชม ที่พี่หมูแกตกแต่งครับยังไม่เสร็จเอาเอาคือตรงตอนนี้เด่นเลยครับหลังนี้เด่นเลยมองเข้ามาก็ว่าสะดุดตาบางคนคิดว่าเป็นร้านกาแฟเป็นร้านอะไรเป็นที่นั่งเล่นนั่งพักผ่อนก็ได้ครับราคาก็ไม่แพงจะลดขนาดก็ได้ต่ำลงกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมครับขั้นต่ำนี่เท่าไหร่ครับพี่จูดทำได้แล้วแบบนี้
ก็น่าจะประมาณห้าห้าแสน
ห้าแสนได้โอ้
แสน
ห้าแสนคือ
ห้าแสน
ก็อยู่อยู่ได้คนหนึ่งสองคนนะครับ
ครับผม
อยู่ได้หลังเล็กๆโอเคครับ
เป็น เป็นเป็นเรือนรับรองประมาณนั้นได้ครับ
อืม
ครับผม
ถ้ายังไงสนใจอยากติดต่อหรือว่าอยากจะสร้างแบบนี้หรือจะปรับนี้ปรับหน่อยก็โทรปรึกษาพี่หมูพี่จูดได้ครับก็ จะมีเพจมีเพจครับเป็นเพจของเอ่อ
พาวพาวเอนจิเนียริ่ง
เท้าเป็น Facebook นะครับ
ครับผม
ค่ะ ก็สามารถเข้าชมหรือว่าติดตามผลงานของเราได้ที่ Power Engineering นะคะ ตัวนี้หรือว่าจะเข้าของหมูก็ได้ เมลีงามสายนะคะ
ครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่ออะไรครับพี่หมู
เข้าชมได้เลย เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ แปด หก แปด หก เก้า หก หก สาม สี่ ค่ะ หรืออีกเบอร์หนึ่งก็เป็นของพี่จูนนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง สี่ ค่ะ
ครับหรือติดต่อผ่านการินก็ได้นะครับโซนโซนอีสานเหนือนะครับ
อืมการินบ้านสวนอีสานเหนืออุดร
ติดต่อผ่านการินก็ได้ครับเป็น
อุดรหนองคาย
จะเข้าทาง เพจก็ได้ครับที่ฝากไว้ใต้ใต้คลิปนะครับจะมีทั้งเบอร์โทรทั้ง เพจนะครับ เข้าไปติดต่อเข้าไปดูเข้าไปชมได้ครับของเขาก็มีแบบสวยๆหลายหลังครับติดต่อเข้ามาได้โซนตอนนี้แกพี่หมูพี่จุดแกรับโซนอีสานล่าง
อีสานล่างค่ะ
ครับ อ่ะ บริษัทก็อยู่ในจังหวัดยโสธรครับ
ในเมืองในเมืองยโสธรครับ
นะครับ ไงก็ขอฝากฝากผลงานนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องการินบ้านสวยเดี๋ยวเราจะมีบ้านหลังสวยๆของพี่หมูพี่จุ๊ดหรือว่าของการินบ้านสวยนะครับ เอาให้ลงเรื่อยๆครับ ไงก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ